จริงๆแล้วพวกเราทำอะไรเยอะมาก สามปีมานี้นะ เกือบสามปีมานี้ทำเยอะมาก จนถ้าจะหาคนที่มาพูดให้พวกเราฟังว่าสามปีนี้เราทำอะไรบ้างเนี่ย คนนั้นลำบากมาก ประเทศเราเป็นประเทศที่มีโอกาสมีอนาคตนะครับ ผมเชื่อว่าอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เราก็จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว แล้วก็อยากให้พวกเราทุกคนเชื่อ และอยากให้พวกเราทุกคนทุ่มเททำงานในส่วนของเราเพื่อที่จะให้ประเทศของเราเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วให้ได้แต่ว่าก่อนที่ผมจะลงไปรายละเอียดมากขึ้นเนี่ยนะครับ ผมจะมาพูดถึงสถานภาพนะครับของประเทศเรานะครับ เพื่อเพื่อจะเตือนพวกเราอีกครั้งหนึ่งว่าทำอะไรที่เป็นภาพย่อยภาพเล็กให้ดีอย่างไรก็ตามนะครับ มันจะต้องเห็นภาพใหญ่ด้วยนะครับ ขนาดของเศรษฐกิจไทยนี่นะครับ ใหญ่เป็นอันดับที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ของโลก ขนาดของเศรษฐกิจนะ ไม่ใช่ขนาดของประชากรนะครับ ไม่ใช่ขนาดของพื้นที่นะครับ เป็นกำลังทางเศรษฐกิจ เรียกอีกอย่างหนึ่ง เรียกขนาดก็ได้ เรียกกำลังก็ได้ โลกเรานี่มี สองร้อย ประเทศ โดยประมาณนะครับ เศรษฐกิจของเราใหญ่อยู่ในท็อป สิบ ยุโรปเนี่ยมี ยี่สิบ ประเทศอย่างน้อยนะครับ แต่ว่าการที่ประเทศไทยได้อันดับที่ ยี่สิบสอง ก็แปลว่าขนาดเศรษฐกิจของไทยใหญ่กว่ายุโรปหลายประเทศนะครับ ในอาเซียนเนี่ยนะครับ ขนาดประเทศประเทศที่ขนาดเศรษฐกิจใหญ่ที่สุดคืออินโดนีเซีย เราเป็นอันดับสองนะครับ แต่อินโดนีเซียนั้นมีประชากรมากกว่าเราสี่เท่านะครับ เราขนาดเศรษฐกิจก็ไม่ได้เล็กกว่าอินโดนีเซียเท่าไหร่นะครับ ถ้านับเป็นเศรษฐกิจต่อหัวเนี่ยเราเราเราชนะอินโดนีเซีย ขนาดเศรษฐกิจของไทยใหญ่กว่าเศรษฐกิจของสิงคโปร์นะครับ ขนาดเศรษฐกิจของไทยใหญ่กว่าเศรษฐกิจสิงคโปร์นะครับ อาเซียนเนี่ยมีประชากร หกร้อย ล้านคน ไทยเนี่ยเป็นเป็นฮับของอาเซียนนะครับ อาเซียนเนี่ยถ้าเป็นประเทศนะ แต่อาเซียนไม่ได้เป็นประเทศนะ อาเซียนเป็นสิบประเทศ แต่ถ้าสมมุติว่าอาเซียนถูกนับให้เป็นประเทศเดียวเนี่ย ขนาดของเศรษฐกิจอาเซียนเป็นอันดับสี่ของโลก รองจากอเมริกา จีน ญี่ปุ่น ขนาดเศรษฐกิจของอาเซียนเมื่อนับรวมกันแล้วใหญ่กว่าเศรษฐกิจของเยอรมัน ที่พูดอย่างนี้นะครับ ก็ มีเจตนา ที่จะ เตือนให้พวกเราได้ใช้ ความเป็นนักวิชาการ ความเป็น บางคนก็เป็นปราชญ์นั่นแหละนะ ความเป็นผู้นำทางปัญญาเนี่ยนะครับ เราไม่ควรจะเห็นโลกตามแบบคนทั่วไป นะครับ คนทั่วไปก็สะท้อนผ่านหนังสือพิมพ์ผ่านโซเชียลมีเดีย ผ่านการพูดคุยนะครับ เขาไม่เห็นประเทศไทยดีอย่างนี้หรอก นะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องคล้อยตามคนส่วนใหญ่นะครับ ปัญญาชนเนี่ยอย่าไปคล้อยตามคนส่วนใหญ่ เราทำเพื่อประโยชน์สุขของคนส่วนใหญ่ แต่ว่าเราต้องนำคนส่วนใหญ่ ไม่อย่างนั้นเราเป็นปัญญาชนไปทำไม เราเสียเวลาเรียนไปทำไมนะครับ แต่เมื่อเรียนมาแล้วเรามีแค่ความรู้ไม่พอเราต้องมีปัญญาด้วยนะครับ เอามาเปรียบเทียบ ประเทศไทยเราเนี่ย วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยนะครับ ในอาเซียนเนี่ยนะครับ ที่ที่ผมพูดเรื่องอาเซียนอาเซียนเนี่ย ท่านอาจจะรู้สึกว่าอาเซียนมันกระจอก ผมเลยบอกว่าอาเซียนมันไม่กระจอกนะ เศรษฐกิจมันใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกนะ เพราะฉะนั้นต่อไปพูดถึงอาเซียนเนี่ยเราต้องเคารพอาเซียนให้มากขึ้น อันนี้เป็นวิถีของปัญญาชนนะครับ ถ้าสำหรับคนทั่วไปอาเซียนคืออะไร ไม่รู้เรื่อง ประเทศที่เจริญคืออะไร ปารีส ลอนดอน เบลเยียม อะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้เนี่ย ขนาดเศรษฐกิจ ระดับการพัฒนาของเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ เราก็เป็นรอง สิงคโปร์ กับสูสีมาเลเซีย อาจจะแพ้มาเลเซียนิดๆใน ใน ใน ระ ระ ระดับของการพัฒนานะครับ แต่ก็แพ้ไม่มากนะครับ ถ้านับเอาความลุ่มลึก และความกว้างขวางของวิทยาศาสตร์เนี่ย พูดเป็นภาษามนุษย์ธรรมดาก็คือว่า วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเราเนี่ยเก่งแค่ไหนในอาเซียน ผมเข้าใจว่าเป็นอันดับสองรองจากสิงคโปร์เท่านั้น นะครับ มาเลเซียเนี่ยผมก็ยัง นึกอยู่นะว่าเขาชนะเราได้ในเรื่อง อุดมศึกษานะครับ ผมก็เชื่ออย่างนั้นนะ แล้วก็แรงกิ้งต่างๆที่มันออกมามันก็เป็นอย่างนั้น แต่ผมว่าไม่มากนักนะครับ แต่เราจะต้องทำยังไงให้ ระดับอุดมศึกษาของเรากับเขา กับระดับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของเรากับเขามันสูสีกัน เพราะว่าระดับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของเรานั้นเราเหนือกว่า มาเลเซีย เหนือกว่าอินโดนีเซีย เหนือกว่าเวียดนามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่คนไม่ค่อยตระหนักกัน ดังนั้นเมื่อผมมาพูดเมื่อเป็นรัฐมนตรีใหม่ๆว่าเรากำลังจะส่งยานอวกาศไปโคจรรอบดวงจันทร์ ผมกลายเป็นตัวตลก ถูกไหมครับ แต่ว่า มันตลกก็เพราะว่าคนที่พูดและคนที่ ฟังอยู่จำนวนหนึ่ง ซึ่งผมคิดว่าคนไทยส่วนใหญ่นะ เขาไม่เชื่อมั่นตัวเอง เขาไม่เชื่อว่าไทยเนี่ยเป็นชาติวิทยาศาสตร์ได้ เขาคิดว่าคนไทยก็คงไปเรียนวิทยาศาสตร์กลับมา แล้วก็มาอวดคุยกันว่าจบจากมหาลัยชั้นนำของโลกเสร็จแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ นะครับ ก็เอาการไปเรียนต่างประเทศเป็นแฟชั่นชนิดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ก็เห็นวิจัยกันมาตั้งเยอะตั้งแยะแล้วยังไปไม่ถึงไหน แต่นั่นก็พูดแบบคนที่ไม่มีข้อมูล ที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ และขาดสายตาที่จะมองเห็น แต่เมื่อผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการแล้ว ผมไป เยี่ยมชมสถาบัน วิทยาศาสตร์ต่างๆของเรา ผมเองก็ยังบอกตัวเองเลยว่าไม่เคยรู้มาก่อน นะครับ เราจะไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ เป็นไปได้แน่ๆนะครับ เราจะใช้วิธีการส่งดาวเทียมขึ้นไป ส่งยานอวกาศขึ้นไปโคจรรอบโลก จากนั้นมันก็จะโคจรเป็นวงรี เป็นรี รี และในสุดเมื่อมันเข้าใกล้วงโคจรของดวงจันทร์มันก็จะไปโคจรรอบดวงจันทร์ ใช้เวลาหนึ่งปีในการเดินทาง เป็นการทำยานอวกาศโคจรรอบดวงจันทร์แบบประเทศที่ไม่มีเงินมากนัก และเราก็ไม่อยากที่จะ เสียเงินเสียทองไปทำเรื่องที่คนไทย ยังไม่สุกงอมพอนะครับ แต่จากการที่เราคิดว่าต่อไปนี้ทำอะไรเนี่ยต้องหาทางลัด นะครับ ต้องหาทาง ทางลัด ต้องหาทางเลี่ยง ต้องหาทางเบี่ยงนะครับ อย่าทำแต่ความเข้มแข็งทางวิชาการเท่านั้นนะครับ อย่าทำเพราะความพร้อมเท่านั้นนะครับ ถ้าเรามียุทธศาสตร์ที่ดีเนี่ย ไม่พร้อมก็ชนะพร้อมได้ พร้อมน้อยก็ชนะพร้อมมากได้นะครับ ซุนจือบอกว่าอ่อนชนะแข็งได้ น้ำชนะหินได้ นะครับ ความอ่อนโยนสามารถเอาชนะความแข็งแกร่งได้ เป็นที่มาของคำว่า soft power เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วก็เอามาจาก เอามาจากเต๋าของจีนนั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเชื่อมสัมพันธ์กับจีนนะครับ ผมเพิ่งกลับจากจีน ก็ ทางจีนก็บอกว่า ทำยานอวกาศให้เล็กลง สิบ เท่า ให้เหลือ สิบ กิโลกรัม แล้วจะใส่เข้าไปในยานอวกาศฉางเอ๋อเจ็ด นะครับ ซึ่งปกติแล้วเขาปิดโควต้ารับแล้ว เพโลดเนี่ยเขาไม่รับแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์พิเศษที่เราไปปลูกสร้างเนี่ย ปลูกสร้างต่อจาก คนอื่นๆที่ทำมาแล้วด้วยนะครับ ก็ทำให้จีนเนี่ย ยอมที่จะให้เราเอายานอวกาศขนาด สิบ กิโลกรัมนะครับ ใส่เข้าไปในยานฉางเอ๋อเนี่ย แล้วก็เดินทางแค่ สาม วัน จากนั้นมันก็จะเข้าไปโคจรรอบดวงจันทร์เลยนะครับ ก็ประหยัดทั้งงบประมาณแล้วก็ประหยัดทั้งเวลา แต่เราก็ยังจะทำต่อเพื่อจะเข้าสู่หลักการเดิมที่ว่าเราจะต้องทำยานอวกาศแบบ ร้อย กิโลกรัม แล้วไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้นะครับ แต่อันเนี้ยใช้งบประมาณน้อยลงไปเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นที่ท่านปลัดพูดว่าทำเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก็คือเรื่องที่ท้าทายคนไทยมาก คือเราไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้ คนไทยคิดถึงดวงจันทร์ก็จันทร์เจ้าขอข้าวขอแกงเท่านั้นนะ หรือว่าจันทร์ที่จันทร์มีกระต่ายที่หมายปอง แล้วก็เราก็ไม่เคยคิดหรอกว่าเราจะเป็นชาติที่ไปโคจรรอบดวงจันทร์ได้ ไอ้นี่มันคือ robot นะครับ แล้วก็เราสามารถบังคับ robot ที่ห่างไป สี่แสน กิโลเมตรได้ ไอ้อย่างเงี้ยมันจะต้อง เป็นอะไรที่ไปแก้ปัญหา mindset ของคนไทยที่ มีความอ่อนแอทางความคิด นะครับ เวลาอยากจะได้อะไรก็อยากจะได้ผลประโยชน์ระยะสั้น นะครับ ซึ่งก็เป็นธรรมดาของมนุษย์ โดยเฉพาะมนุษย์ที่ยังลำบากอยู่ แต่ว่ามนุษย์ที่มาอยู่กระทรวงอวเนี่ยต้องคิดถึงผลประโยชน์ระยะปานกลางและระยะยาวของประเทศให้ได้